กระผมพลเอกชัยวัฒน์ เอี่ยมสมุทร กรรมาธิการพลังงาน ขอรายงานผลการพิจารณารายงานประจำปีงบประมาณ 2563 ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ตามที่วุฒิสภาได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการพลังงานดำเนินการสรุปได้ดังนี้ รายงานฉบับนี้เป็นรายงานผลการดำเนินงานการกำกับการประกอบกิจการพลังงานประจำปี 2563 ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการกำกับกิจการพลังงานระยะที่ 4 2563 ถึง 2565 โดยได้คำนึงถึงความเชื่อมโยงสอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศด้านพลังงาน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ตลอดจนนโยบายพลังงานแห่งชาติ ซึ่งตัวรายงานจะประกอบด้วยภาพรวมของรายงานทั้งฉบับ ผลการดำเนินงานการกำกับกิจการพลังงานประจำปี 2563 ได้แก่การกำกับการรับซื้อไฟฟ้ากำกับกิจการไฟฟ้าและการกำกับกิจการก๊าซธรรมชาติ ผลการดำเนินงานบริหารกองทุน พัฒนาไฟฟ้าประจำปี 2563 งบการเงินและบัญชีของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและกองทุนพัฒนาไฟฟ้า และสุดท้ายแผนการดำเนินงานสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำปี 2564 โดยในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการกำกับกิจการพลังงานระยะที่ 4 นี้ ได้กำหนดกรอบการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายประกอบด้วย 9 วัตถุประสงค์หลัก โดยมีเป้าหมายตัวชี้วัดและกลยุทธ์ของแต่ละวัตถุประสงค์รายละเอียดปรากฏตามภาพฉายนะครับ ในการพิจารณาภาพรวมของรายงานประจำปีงบประมาณ 2563 ของกกพ.คณะกรรมการพลังงานคณะกรรมาธิการพลังงานได้พิจารณาออกเป็น 4 ประเด็น ในประเด็นแรก กกพ.เสนอรายงานประจำปี 2563 ต่อวุฒิสภาเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ซึ่งล่าช้าไปเกือบ 2 ปี เป็นความล่าช้าที่เกิดขึ้นเป็นปกติทุกๆปีที่ผ่านมาและคาดว่าในรายงานในปีต่อๆไปก็ยังคงจะคงล่าช้าอยู่อย่างเช่นเดิม ทำให้รายงานดังกล่าวฉบับนี้ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ควร เป็นเพียงการรายงานให้ทราบเพื่อเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายเท่านั้น จึงขอเสนอว่าควรได้รับการปรับปรุงแก้ไข โดยขอเสนอแนะให้กกพ.จัดทำรายงานประจำปีให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคมของปีถัดไป เริ่มตั้งแต่รายงานประจำปี 2565 สำหรับรายงานประจำปี 2564 นั้นขอให้ชะลอไปก่อนโดยไปดำเนินงานต่อในภายหลังเท่าที่จะสามารถกระทำได้ ทั้งนี้เพื่อให้รายงานประจำปีฉบับปัจจุบันสามารถทำได้ทันเวลา สอดคล้องกับสถานการณ์และการดำเนินการในปัจจุบันสามารถนำผลการพิจารณาและข้อสังเกต รวมทั้งข้อเสนอแนะ นะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ หรือสามารถชี้แจงข้อเท็จจริงให้วุฒิสภาและประชาชนทั่วไปได้เข้าใจอย่างถูกต้องทันต่อเหตุการณ์ ในประเด็นที่ 2 กกพ.ควรเร่งรัดผลักดันการดำเนินการโครงการต่างๆให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีสถานการณ์ทางสังคมในปัจจุบันและอนาคตทั้งภายในและภายนอกประเทศ ประเด็นที่ 3 การจัดทำรายงานประจำปีมีการกำหนดวัตถุประสงค์ในการกำกับการประกอบกิจการพลังงานไว้หลายประการ เพื่อให้การกำกับมีประสิทธิภาพจึงควรมีการเปรียบเทียบผลการดำเนินการกับแผนปฏิบัติการกำกับ และประเมินผลการปฏิบัติว่าเป็นไปตามตัวชี้วัดของแผนงานและบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่มากน้อยเพียงใด นำข้อมูลดังกล่าวแสดงไว้ในงานรายงานประจำปีปีถัดไป ประเด็นสุดท้าย การรายงานสถานการณ์การผลิตจำหน่ายไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติของผู้ที่รับใบอนุญาต ควรมีการกำกับเป้าหมายตามแผนพัฒนาการไฟฟ้าและแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติไว้เป็นการเปรียบเทียบทั้งเป้าหมายรายปีและเป้าหมายสุดท้ายพร้อมกับบทวิเคราะห์ ในเรื่องผลการดำเนินการการประกอบกิจการพลังงานภายใต้วัตถุประสงค์ภายใต้9วัตถุประสงค์หลักตามที่กำหนดเอาไว้นั้น คณะกรรมาธิการได้ ตามแผนปฏิบัติการ ระยะที่4เนี่ยคณะกรรมาธิการได้มีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ เอาเฉพาะบางวัตถุประสงค์เท่านั้นดังนี้ครับ ในวัตถุประสงค์ที่1การส่งเสริมให้บริการด้านพลังงานอย่างเพียงพอ มีความมั่นคงและมีความเป็นธรรมต่อผู้ใช้พลังงานและผู้รับใบอนุญาต กลยุทธ์ที่1การเพิ่มศักยภาพการวิเคราะห์นโยบายและแผนด้านพลังงานให้มีความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับของผู้เกี่ยวข้อง โดยกกพ.ได้จัดทำคู่มือหลักเกณฑ์การวิเคราะห์และการให้ความเห็นเกี่ยวกับแผนพัฒนาพลังงาน มีการกำหนดหลักสูตรการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับการกำกับกิจการไฟฟ้าและกิจการก๊าซธรรมชาติมีการติดตามการดำเนินงานตามแผนพัฒนาด้านพลังงานเพื่อให้การวิเคราะห์แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า แผนการลงทุนในกิจการไฟฟ้าและแผนขยายระบบเครือข่ายพลังงานอย่างมีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั้น คณะกรรมการกรรมาธิการพิจารณาเห็นว่าการดำเนินการที่ผ่านมาเป็นการวางระบบแนวทางการบริหารทางด้านการปฏิบัติ วิธีการวิเคราะห์และพัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมแต่ยังไม่มีผลสัมฤทธิ์หรือผลลัพธ์การสอบทาน ความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับของผู้เกี่ยวข้องที่แสดงให้เห็นความสำเร็จตามตัวชี้วัดเป้าหมายในแผนการปฏิบัติการจึงเห็นควรปรับปรุงให้มีข้อมูลข้อพิจารณาเพื่อประโยชน์ในการนำรายงานไปใช้ประโยชน์ กลยุทธ์ที่ 2 การปรับปรุงการปรับระบบการกำกับกิจการพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มีพลังงาน ที่เพียงพอและมั่นคงซึ่งดำเนินการเป็น3กิจกรรม ในกิจกรรมที่ 1 การกำกับการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนให้เป็นไปตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า PDP 2018 และนโยบายส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า กรรมาธิการมีข้อพิจารณาว่าการรายงานเป็นเพียงแนวทางและโครงการที่รับการส่งเสริมโดยไม่แสดงถึงข้อมูลผลสัมฤทธิ์และหรือผลลัพธ์ ที่มีความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับของผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคจึงเห็นควรปรับปรุงข้อมูลเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการนำรายงานไปใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันครับ ในกิจกรรมที่2ของเรื่องนี้คือการปรับปรุงการอนุมัติใบอนุญาต แบบจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จที่เราเรียกว่า One Stop Service หรือ OSS กรรมาธิการมีพิจารณาแล้วเห็นว่ากกพ.มีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันดำเนินกิจการให้บรรลุผล แต่เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานและมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับอันมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน และมีข้อขัดข้องเกี่ยวกับการให้กกพ.มีอำนาจในการพิจารณาออกใบอนุญาตสร้างไฟฟ้าโดยกระทรวงอุตสาหกรรม ขอให้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบก่อน จึงเห็นควรให้ มีการเร่งรัดการดำเนินการพิจารณาและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ในกิจกรรมที่ 3 การออกใบอนุญาตการประกอบกิจการไฟฟ้าและกิจการก๊าซธรรมชาติ กรรมาธิการพิจารณาเห็นว่ากกพ.มีการดำเนินการออกใบอนุญาตต่างๆในปีงบประมาณ 63 จำนวน 1,072 ฉบับ แต่ไม่ได้แสดงให้เห็นว่า มีใบอนุญาตตกค้างหรือใบอนุญาตที่อยู่ระหว่างการพิจารณาเป็นจำนวนเท่าใด จึงควรแสดงข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประเมินผลการดำเนินการและการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ขออนุญาต ในวัตถุประสงค์ที่ 2 การปกป้องผลประโยชน์ของผู้ใช้พลังงานทางด้านอัตราค่าบริการและคุณภาพการให้บริการ ในกลยุทธ์ที่ 1 การปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินการกำกับอัตราค่าบริการพลังงานให้มีความโปร่งใส และได้มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น ซึ่งดำเนินการออกเป็น 3 กิจกรรม ในกิจกรรมที่ 1 กำหนดหลักเกณฑ์การกำกับอัตราค่าไฟฟ้าระยะสั้นเพื่อช่วยลดผลกระทบ ทางเศรษฐกิจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และกิจกรรมที่ 2 การกำกับอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรค่า FT ให้สะท้อนต้นทุนราคาค่าเชื้อเพลิงและดำเนินการตามนโยบายของรัฐโดยกกพ.ได้ตรึงค่า FT ระหว่างมกราถึงสิงหาเป็นเวลา 8 เดือนเพื่อบรรเทาค่าครองชีพของประชาชน ที่รับผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมทั้งลดค่าไฟฟ้าค่า FT อีก 83 สตางค์ต่อหน่วยระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2563 ตามที่ได้กรุณารายงานมาแล้วนั้น คณะกรรมการกรรมาธิการพิจารณาการดำเนินการตามข้อ 1 และข้อ 2 แล้วเห็นว่ากกพ.ดำเนินการได้เหมาะสมสอดคล้องตามสถานการณ์และนโยบายของรัฐในการปกป้องผลประโยชน์ของผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างชัดเจนทันเวลา อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตค่าเชื้อเพลิงจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ตามความผันผวนของปัจจัยต่างๆและสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด จึงขอให้กกพ.พิจารณาศึกษาและจัดเตรียมแนวทางเพื่อรองรับอนาคตต่อไป ในกิจกรรมที่ 3 การกำหนดอัตราค่าไฟฟ้าและวิธีการจัดระบบจำหน่ายไฟฟ้าสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าของยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าตามแผนปฏิรูปประเทศ กรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่า กกพ.ควรร่วมกับผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ข้อมูลการจำหน่ายไฟฟ้าสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้า โครงร่างภาระค่าไฟฟ้าที่เราเรียกว่าโหลดโปรไฟล์ และผลกระทบกับระบบไฟฟ้าเพื่อพิจารณากำหนดราคาตลอดจนรูปแบบการบริหารจัดการระบบจำหน่ายไฟฟ้าสถานีอัดประจุไฟฟ้า ที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงด้วยการจัดทำแผนจัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าเป็นภาพรวมของทั้งประเทศ กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนากำกับด้านคุณภาพบริการเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่ได้มาตรฐานและทั่วถึง ได้แก่การคืนหลักประกันการใช้ไฟฟ้าให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่ 1 บ้านที่อยู่อาศัยและประเภทที่อยู่ประเภทที่ 2 กิจการขนาดเล็ก กรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่า กกพ.ควรมีการติดตามเร่งรัดเพื่อให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายดำเนินการคืนหลักประกันการใช้ไฟฟ้าให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยเร็ว ในวัตถุประสงค์ที่ 3 การส่งเสริมการแข่งขันในกิจการพลังงานและป้องกันการใช้อำนาจในทางมิชอบ ในการประกอบกิจการพลังงาน โดยมีกลยุทธ์คือการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในกิจการไฟฟ้าและกิจการก๊าซธรรมชาติตามแผนปฏิรูปประเทศด้านพลังงาน โดยการศึกษาตลาดซื้อขายไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ และแนวทางกำกับ การเปิดให้มีการแข่งขันในกิจการไฟฟ้าและกำกับการดำเนินการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีสนับสนุนการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า ที่เราเรียกกันติดปากว่า Energy Regulatory Commissary Sandbox Commission Sandbox หรือ ERC Sandbox นั้น กรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่า โครงสร้างกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันเป็นลักษณะ ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าแต่เพียงรายเดียว หรือที่เรียกว่า Enhanced Single Buyer การทดลองจำหน่ายไฟฟ้าเสรีในพื้นที่จำกัด ERC Sandbox และจำกัดหน่วยไฟฟ้า เพื่อพิจารณาแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมในการที่จะเปิดใช้ไฟฟ้าเสรีนั้น จึงควรพิจารณาให้รอบคอบทั้งข้อดีและข้อเสียตลอดจนขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการตามจริง ในวัตถุประสงค์ที่ 4 การส่งเสริมการให้บริการของระบบโครงข่ายพลังงาน ให้เป็นไปด้วยความเป็นธรรมโปร่งใสและไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม โดยมีกลยุทธ์คือการจัดทำมาตรฐานการให้บริการของระบบโครงข่าย เพื่อให้มีมาตรฐานบริหารการมาตรฐานบริการระดับสากล มีการศึกษาหลักเกณฑ์การกำกับการเปิดให้ใช้หรือเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าผ่านโครงข่าย ERC Sandbox เพื่อนำผลการทดสอบมาใช้ในการกำหนดกรอบการกำกับการเปิดให้ใช้หรือเชื่อมต่อระบบส่งไฟฟ้าภายในปีงบประมาณ 2564 นั้น กรรมาธิการพิจารณาเห็นว่า ควรมีการเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ตลอดจนเปิดเผยข้อมูล และหรือจัดทำฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องและข้อมูลอื่นๆเช่นข้อมูลโครงข่ายไฟฟ้า เพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถจะนำไปใช้ศึกษาขยายผลตลอดจนนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ วัตถุประสงค์ประการที่ 7 การส่งเสริมการใช้พลังงานและการใช้ทรัพยากรในการประกอบกิจการพลังงานอย่างประหยัด รวมทั้งการใช้พลังงานหมุนเวียน โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยและความสมดุลของธรรมชาติ โดยมีกลยุทธ์คือการพัฒนาระบบการกำกับ ให้ผู้ประกอบการใช้ทรัพยากร ในการประกอบกิจการพลังงานอย่างประหยัด มีประสิทธิภาพ รองรับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลกพลังงาน รวมทั้งส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนผ่านกองทุนไฟฟ้ามาตรา 97 วงเล็บ 4 คณะกรรมการกรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่ากกพ.ได้ตั้งกรอบวงเงิน การยื่นข้อเสนอโครงการตามมาตรา 97 วงเล็บ 4 ไว้สูงแต่โครงการที่รับอนุมัติมีค่อนข้างน้อยกกพ.จึงควรพิจารณาหัวข้อการวิจัยที่ต้องการและประกาศเชิญชวนผู้สนใจมายื่นโครงการซึ่งจะทำให้โครงการที่จะมีผู้สนใจและมียื่นข้อเสนอจะมีจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับ โครงการที่รับอนุมัติใช้งบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ากกพ.ไม่ได้แจ้งรายละเอียดของโครงการจึงควรรายงานรายละเอียดผลการดำเนินการเพิ่มเติมว่าแต่ละโครงการประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด วัตถุประสงค์ที่ 8 ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนในการประกอบกิจการไฟฟ้าที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย โดยสนับสนุนการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนและศึกษาวิจัยผ่านกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาตรา 97 วงเล็บ 4 กรรมาธิการพิจารณาเห็นว่า กกพ.ควรศึกษาวิจัยหรือให้ทุนวิจัย ผ่านกองทุนพัฒนาไฟฟ้า มาตรา 97 วงเล็บ 4 นี้ เพื่อพัฒนาต่อยอดพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่วิจัยพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบอื่น พัฒนาต่อยอดแบตเตอรี่ให้สามารถกักเก็บพลังงานได้สูงขึ้นและมีขนาดที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้กับรถไฟฟ้าหรือระบบเก็บพลังงานตามสถานีไฟฟ้าต่างๆ ในเรื่องที่เกี่ยวกับผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ในเรื่องแรกคือกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาตรา 97 วงเล็บ 1 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อชดเชยรายได้ระหว่างการไฟฟ้า และการอุดหนุนผู้ใช้ไฟฟ้าที่ด้อยโอกาส กรรมาธิการมีข้อสังเกตว่าในการอุดหนุนผู้ใช้ไฟฟ้าด้อยโอกาสในปัจจุบัน จะเป็นการอุดหนุนผู้ด้อยโอกาสให้ใช้ไฟฟ้าฟรี จึงขอเสนอให้ขยายการอุดหนุนไปให้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลที่ปัจจุบันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยควรลงทุนขยายโครงข่ายเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวให้มีไฟฟ้าใช้และสามารถใช้ได้ในราคาถูกเช่นพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและตามจังหวัดตามแนวชายแดนต่างๆสำหรับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 4 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน และเทคโนโลยีในการประกอบกิจการไฟฟ้าที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย ในปีงบประมาณ 63 กกพ.เปิดรับข้อเสนอโครงการกรอบวงเงินสูงถึง 1,800 ล้านบาท แต่รับการจัดสรรเพียง 13 โครงการ วงเงินงบประมาณประมาณ 137.67 ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้มาก กรรมาธิการมีข้อสังเกตว่าควรมีการประชาสัมพันธ์เรื่องหลักเกณฑ์ และวิธีการขออนุมัติโครงการให้ประชาชนทั่วไปและผู้สนใจเข้าร่วมโครงการมีความเข้าใจ และสามารถเข้าร่วมได้อย่างทั่วถึง โครงการตามที่ปรากฏในรายงานมีเพียงชื่อโครงการและหน่วยงานเท่านั้น ควรมีรายละเอียดผลการดำเนินโครงการและการประเมินผลตามตัวชี้วัดว่าสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้มากน้อยเพียงใด สุดท้ายคือกองทุนพัฒนาไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 5 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ ความตระหนักและมีส่วนร่วมด้านไฟฟ้าด้วยการออกประกาศเปิดรับโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจและขยายผลไปสู่การปฏิบัติจริงโดยตั้งกรอบวงเงินไว้ที่600ล้านบาทและอนุมัติจัดสรร 26 โครงการวงเงิน 476 ล้านบาท ซึ่งนับว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี กรรมาธิการมีข้อสังเกตว่าโครงการที่ปรากฏในรายงานมีแต่เพียงชื่อโครงการเท่านั้นเช่นเดียวกันควรมีรายละเอียดผลการดำเนินงานการประเมินผลตามตัวชี้วัดเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่มากน้อยเพียงใด และควรมีการรวบรวมและจัดทำธนาคารข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องของแต่ละโครงการดังกล่าวข้างต้น รวมทั้งจัดให้มีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวต่อสาธารณชนเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบมีความรู้ความเข้าใจ มีส่วนร่วมสามารถนำไปขยายผลเพิ่มเติมสู่โครงการอื่นๆต่อไปได้ สุดท้ายเป็นงบการเงินและการทำบัญชีของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและกองทุนพัฒนาไฟฟ้า กรรมาธิการพิจารณาเห็นว่าผู้สอบบัญชีได้สอบบัญชีแล้วพบว่ามีข้อผิดพลาดจากการบันทึกบัญชี และการจัดทำงบการเงินซึ่งได้รับการแก้ไขแล้ว สรุปได้ 2-3 ประเด็นว่าพบการเบิกจ่ายเงินที่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พบข้อผิดพลาดจากการบันทึกรายการอาคารรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์เนื่องจากมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนและได้จัดประเภทรายการใหม่ พบข้อผิดพลาดเกี่ยวกับบันทึกการบันทึกรายการจ่ายรายได้จากการรับบริจาคตั้งแต่ปีงบประมาณ 2561 ถึง 2562 ซึ่งคณะกรรมาธิการก็มีข้อสังเกตว่าข้อผิดพลาดตามที่กล่าวมาเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบสาเหตุข้อเท็จจริงแล้วก็การแก้ไขปัญหาไว้ในรายงานประจำปีงบประมาณถัดไปด้วยรายงานประจำปีในปีถัดไปด้วยครับ ผมมี ขอจบรายงานการพิจารณาของคณะกรรมาธิการพลังงานตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ